สวัสดีครับพบกับช่อง บ่าวบอล Channel นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปซื้อเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ2จังหวะนะครับ มาพ่นปุ๋ยที่ไร่อ้อยนะครับ ครับดู บริเวณรอบๆครับ ต่อไปเราก็ไปดูที่ของเขาให้มานะครับมีอะไรบ้างครับ เราก็เปิดฝาดูเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น กองพวกฝุ่นครับ นี่ครับของที่ได้มาครับ ก็นี่น่าจะเป็น ที่ผสมน้ำมัน2ทีกับน้ำมัน นะครับ เบนซินนะครับ มีมาตรฐาน แล้วก็ มีสายน้ำมันนะครับเผื่อไว้ให้ครับ
มันหาเฮ็ดของเล่นเนาะบอล
อันนี้ ของที่ได้มาครับที่จับนะครับ
หยังอ่ะใส่คลิปดิ
นี่คืออุปกรณ์ที่รัดนะครับ เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้ครับ จะเป็นปากเล็กนะครับ จะเป็นรู นะครับ เป็นรูนะครับ ก็อันนี้คือส่วนที่เขาแถมมาให้กับตัวเครื่องพ่นยา ครับหรือพ่นปุ๋ยครับปานในนาข้าวก็ได้นะครับ นี่ครับก็คือ ของที่ได้มาจากเครื่องพ่นยานะครับ หรือเครื่องพ่น ปุ๋ยนะครับหรือหว่านข้าวนะครับบ้านเขานะครับในหน้าเขานะครับ ครับก็เป็นตัวเครื่องนี่นะครับ ครับตัวเครื่องเล็กๆนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศ ยามเย็นให้ทุกคนดูนะครับ ครับเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับก็ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวระดับ ปล่อยเม็ดปุ๋ยนะครับหรือปล่อยเม็ดข้าวก็ได้นะครับก็มีถึงระดับ1 ถึง 10นะครับ ว่าเราจะปล่อยเยอะขนาดไหนนะครับก็การเร่งเครื่องก็มี1 ถึง 8นะครับก็ถ้าลงมาก็ ตัวนี้จะเป็นดับเครื่องนะครับ อันนี้ก็ ถ้าจะเอาลงมานะครับ ก็ นี่นะครับ นี่คือระดับที่มันปิดปากนะครับปิดปากพัดลมจะ หยุดการเป่าเม็ดปุ๋ยนะครับหรือเม็ดข้าวลงมานะครับ ก็ ท้ายสะพานจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กระทัดรัดนะครับ ลดการบาดเจ็บนะครับ นี่ครับก็ เดินอันนี้คือถังน้ำมันนะครับนี่หัวเทียนนะครับคาบู เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าได้ลงก็จะถ่าย ตอนไปพ่นเม็ดปุ๋ยให้ดูที่ ไร่อ้อยนะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องบ่าวบอล Channel และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ